สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งไทยและกับฝั่งลาวนะครับเนาะ และ ผู้ที่อยู่ต่างประเทศ ทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไทครัวพาเลาะครับ มื้อนี้ก็ พาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่ง เพิ่นซื้อปลาครับมื้อนี้ เพิ่นมารับซื้อปลาเอิน ประมงพุ่นล่ะครับมาจาก จังหวัดหนองคายพุ่นล่ะครับ เพิ่นซื้อไปเพาะพันธุ์เนาะครับเนาะเพาะพันธุ์ไข่ เพิ่นรับซื้อหมดครับบ่รับซื้อแต่ตัวตาย นี่แหละครับเครื่องมือเพิ่นก็ได้พอเตรียมพร้อม รับซื้อปลาเอิน ซื้อแล้วเพิ่นก็สิฉีดยาเร่งนะครับเร่งให้ไข่มันนั่น ให้ไข่มัน สมบูรณ์เนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิรีดเอาไข่มัน กับรีดเอาน้ำเชื้อ ไปเพาะพันธุ์ครับ ขยายพันธุ์ต่อไปเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ ปลาเอินขึ้นอยู่ครับได้ผู้ละตัวสองตัว บ่ได้หลาย แต่ว่า ตัวละ 8-9 โลขึ้นไปเด้ครับบ่แม่นตัวน้อยๆนี่ ก็ตัวน้อยๆต่ำกว่าลงมานี่ต่ำกว่า8 โลนี่คือรอดมองหมดเนาะครับเนาะ มองมันก็สิมี25 เซน27 เซน30 เซนล่ะสานเอาครับแล้วแต่เฮามัก บางคนก็คันมักตัวน้อยก็สานเอา20 เซนความห่าง เพิ่นใช้ซื้อได้มาสานเอาครับ เอาพร้อมแล้วมาเบิ่งนำกันนะครับวันนี้ครับ ครับ เพิ่นสิรับซื้อ ประมงเพิ่นสิรับซื้ออยู่กิโลละ150 บาทนะครับเลย150 บาท แต่ว่าตัวตายเพิ่นบ่เอาเด้ครับเพิ่นซื้อไปผสมไปแพร่พันธุ์นะครับเนาะไปรีดเอาไข่รีดเอา น้ำเชื้อมันนะครับ อ่ะพร้อมแล้วตามผมมาได้แล้วครับ
ที่ราชลงมาแล้วก็ โอ้เพิ่งครับเพิ่น
เนี่ยครับประมงเพิ่นมา
ตอนนี้เพิ่นกำลัง สั่งปลานะครับเนาะ
รับซื้อ
ปลาก็มาสั่งแล้วก็ไปมัดไว้
ไปเพาะพันธุ์
ฉีด ฮอร์โมนใส่ให้ไข่มัน สมบูรณ์นะครับเนาะให้ไข่มันลากมาเบ้าครับผมครับผม ประมงนี่เพิ่น โทรเอาเพิ่นมาจากจังหวัดหนองคายครับเพิ่นว่า
คักขนาดปานจู <laughs> จูกล้วย
พุละวันที่22สิมาอีกเพิ่นว่าลอยกระทง โอ้ตัวใหญ่เลยครับเบิ่งนี่เพิ่น ตัวใหญ่มาก พุละโอ้ดีดน้ำตาม เป็นทัศอ่อนเนาะครับ ได้ตัวหนึ่งตัวละพันสองพันเหรอครับ คุ้มค่ากันได้ แต่มื้อนี้ได้บ่หลายเดี๋ยวเพิ่นได้มาเพิ่นก็เอามามัดไปนี่แหละครับมัดจุ่มกันเลย เพิ่นจะซื้อหมด ตัวผู้ตัวเมีย ขอแต่ ปลาบ่ตายนะครับเนาะเพิ่นสิตัวผู้ก็สิ
เพิ่นสิมาฉีด
ไปรีดเอา น้ำเชื้อมันนะครับน้ำเชื้อผสมพันธุ์กับไข่
เอ้ยหนาว
โอ้ดีตามๆเถอะเนาะบาดนี้โอ้โอ้โอ้ย ส่วนมากก็มีแต่เก่าเพิ่นว่าไปซื้อแต่พุ่นละแถว ท่าบ่อแถว ที่เชียงใหม่พุ่นล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ